กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับวันนี้หลอด FC นะครับอ่ามีรายการบั้งไฟนะครับบ้านโนนกอกนะครับอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดานะครับบั้งที่สองโกแก่บั้งที่สามสอราชวงศ์บั้งที่สี่หนุ่มกทมนะครับบั้งที่ห้าวุฒิชัยเบิกฟ้าบั้งที่หกสอพรพิมลเจ็ดซุปเปอร์เฮงแปดแปด แปดเท่าซ้ำหน่อยเก้าเก่งเจริญสิบเทพสมพรสิบเอ็ดสามเทพสิบสองสีถนนชัยสิบสามโพเจริญสิบสี่ไผ่สีทองนะครับสิบห้านครหนองไห้สิบหกเพชรสีทองสิบเจ็ดแบ่งทองสิบแปดกำไลแสนสิบเก้าสิรินภา ยี่สิบหนุ่มเมืองศรียี่สิบเอ็ดสิงห์ขนองนายี่สิบสองอเฉลิมพลยี่สิบสาม เล้งนำชัยยี่สิบสี่ เทพศิรินะครับยี่สิบห้าหนึ่งสยามยี่สิบหกหนุ่มสหธาตุยี่สิบเจ็ดจอมอภินิหารนะครับตุลาการโดยไอหลอดไอแท่นนะครับบวกบาวดอกคูณนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม อ่าส่วน อ่ะก็มีค่าเข้าชมนะครับมื้ออื่นก็เป็นภาคสนามคือกันนะครับบ้านโนนกอกสามร้อยเพียงๆนะครับอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับคันอ่า ถือก็นี่ก็แจ้งหลอดมานะครับแต่ไปยามใดก็สามร้อยละนะครับผมมา ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมมา เป็นความชอบส่วนตัวของหลอดแต่เพียงผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับสร้างบั้งไฟนะครับผมเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับลุงหลอดมักโกแก่นะครับบางที่หนึ่งมักโกแก่นะครับบางที่สองลุงหลอดมัก หนุ่มกทมเอาเทียนนะครับบางที่สามหลอดมักสามเทพนะครับบางที่สี่หลอดมักโพเจริญบางที่ห้าไผ่สีทองนะครับผมมาส่วนบั้งไฟแอบแซบของหลอดนะครับนี่นะครับหลอดมักนะครับจอมอภินิหารนะครับแล้วก็อเฉลิมพลนะครับศิรินภานะครับที่เป็นไฟของหลอดแอบแซบนะครับเก่งเจริญอีกบางหนึ่งนะครับขอให้โชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับผมมา ส่วนลุงหลอดนะครับไปพบไปพอครับอ่ะลุงหลอดอยู่บ้านบ้านเป้านะครับบ้านเป้านะครับมืออื่นนะครับผมมา เจอกับลุงหลอดได้นะครับลุงหลอดก็สิไป ทำการอยู่หันนะครับผมไปขายลอตเตอรี่นะครับผู้ใดรู้จักลุงหลอดนะครับก็ซอยอุดหนุนลอตเตอรี่กับลุงหลอดแน่เด้อนะครับถือว่าเมตตานะครับผมเจอกันที่บ้านเป้านะครับมืออื่นมีสองสนามนะครับบ้านโน่นกอกนะครับเครื่องใน อุบลราชธานีกับบ้านเป้านะครับอาสามา จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมมาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับไปพบไปพ้อกับลุงหลอดอยู่หน้าฐานนะครับ